สวัสดีครับคุณบุญธรรมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มีเวลาสักสองนาทีในการเล่านะผมจะให้ทางคุณอนันต์ศิลป์ตอบมาเป็นยังไงฮะ
ครับ
อ่าผมบุญธรรมจากนครศรีธรรมราชนะ จะเรียนถามอาจารย์ฮัลโหล
อืม
ครับเชิญ
อาจารย์
อ่าเล่า
ครับ
ได้ยินไหมเอ่ย
เลย
ได้ยินครับได้ยินครับเชิญครับ
อ่า ผมอายุหกสิบแปด หลานจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเพื่อเข้าไฟแนนซ์ แล้วก็ผมมีกำลังที่จะจะช่วยหลานได้ถ้าหลานหลานไม่ผ่อน หรืออะไรเงี้ยสามารถค้ำได้ไหม
เอ่อตอบไม่ได้ครับคุณบุญธรรมครับประเด็นนี้นะครับนะครับอายุหกสิบแปดนะครับปกติแล้วเงื่อนไขการจะให้หรือไม่ให้เนี่ยกฎหมายไม่ได้กำหนดนะครับอยู่ที่สถาบันการเงินสมมุติว่าคุณไปอยู่ที่ไปไปไปขอเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์กับร้านค้าซึ่งเป็นร้านเจ้าของคนเดียวเฮียคนเดียวเฮียอาจจะให้คุณค้ำประกันก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้
อ่ะ อืม อืม อ่า
อ๋อโอเค
ตอบไม่ได้ครับตรงนี้ตอบไม่ได้กฎหมายไม่ได้บังคับนะครับ
โอเค โอเค
อ้าว
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่ครับอยู่ครับ
โอเค
อืม
เชิญครับ
หลานมันยังเล็กอยู่อย่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจแล้ว
หลานมันยังเล็กอยู่อย่าไปเอาความเสี่ยงไปค้ำมันเลยนะ
อือฮึ
อืม ก็ฟังแค่ชื่อหลานน่ะมันยังเด็กอยู่อ่ะถ้าคุณเอาชีวิตไปเสี่ยงมันก็ไม่ดีหาเงินสดซื้อให้มันถ้าจะให้มันเนาะ
อ๋อขอบคุณอาจารย์ขอบคุณ
เออเพราะว่าค้ำประกันมันก็เป็นบาปอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ
ครับไม่คุ้ม
<laughs> ถ้ามันไม่ชำระหนี้มันเป็นตราบาปสำหรับชีวิตกว่าจะฟื้นในเรื่องของประวัติการชำระหนี้ได้ยากนะเออแต่ละคนอ่ะขอบพระคุณนะคุณบุญธรรมสวัสดีครับ
ครับ